สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณ KruBaifern ก็จะพาเด็กๆมาทำกิจกรรม แบบฝึกทบทวนการเขียนวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ อุปกรณ์ที่เด็กๆจะต้องเตรียมนะคะ ดินสอค่ะ ไม้บรรทัดค่ะ ยางลบค่ะ แล้วก็สมุดนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ชีตวันนี้นะคะที่เราจะเขียนเป็นตัวอย่างลงในสมุดภาษาไทยของเรานั่นเองนะคะ เด็กๆพร้อมกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้เด็กๆจะได้ฝึกอ่านและฝึกเขียนคำอะไร หลังจากที่เด็กๆเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆหยิบแผ่นเขียนคำอ่านนะคะ ที่คุณครูเคยแจกให้นะคะ ที่เป็นชุดที่ 2 นะคะ เปิดไปหน้าวันจันทร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนวันที่ที่บรรทัดแรกกันเลยค่ะ วันจันทร์ เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ เขียนให้สวยๆเลย จอจาน ไม้หันอากาศ นอหนู ทอทหาร รอเรือ การันต์ วันจันทร์ที่ 28 นะคะ เลขไทยค่ะ กุมภาพันธ์ เด็กๆมองเห็นไหมคะ กุม ภา ภอสำเภาสระอา พันธ์ นอหนู ทอทหาร การันต์นะคะ พ.ศ. พ.ศ. 2565 ค่ะ 2565 นะคะ หลังจากที่เด็กๆเขียนวันที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ห้ามลืมเด็ดขาดเลย คือขีดเส้นใต้นะคะ ขีดเส้นใต้ปิดบรรทัดให้เรียบร้อย ต่อไปค่ะ บรรทัดต่อไปเว้นบรรทัดด้วยนะคะ คำว่าคัดและอ่านค่ะ คัด คอควาย ไม้หันอากาศ ดอเด็ก สระเอ ลอลิง สระอะ อ่าน ออ่าง ไม้เอก สระอา นอหนู คัดและอ่านนะคะ มาที่ประโยคแรกกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะคัดไปทีละตัวและเสร็จแล้ว หลังจากนั้นเราค่อยมาอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยว KruBaifern จะมาสอนอ่านอีกหนึ่งรอบนะคะ บรรทัดคำแรกค่ะคำที่หนึ่งข้อที่หนึ่งนะคะ เว้นบรรทัดด้วยนะคะ เลขหนึ่งไทยค่ะคำแรกนะคะ มานี มอม้าสระอา มออามา นอ อีนี มานี อ่ะคำที่สอง มีนะคะ มอม้า สระอี มออีมี คำที่สามค่ะ ตา ตอเตาสระอา ตออาตา มานี มีตา อ่ะ ต่อไปคำที่สองข้อสองนะคะ คำแรกค่ะ อีกา อ อีอี กอ อากา อีกา มอม้าสระอา มออามา นานะคะ นอหนู สระอา นออานาอ่ะ อีกา มานา ข้อที่สามค่ะ ตานะคะคำว่าตา ตอ อา ตา อ่ะ ไป อ่ะสระไอไม้ มาลัยนะคะ ปอปาค่ะ ลากขึ้นเส้นขึ้นมาให้ถึงตรงนี้เลยนะคะ อ่ะ ไป ไถนา ถอไอไถสระไอไม้มาลัยนะคะ ถอถุง ไถนา นออานา อ่ะคำที่สี่ค่ะ อ่ะลืมค่ะคำที่สามตา ไป ไถนา คำที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ อาอ่ะอ อา อา มี มอ อี มี กำไลนะคะกอ สระอำกำกออำกำลอไอ ไลลอลิงนะคะ กำไล อามีกำไล ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้าย เขียนเลข 5 นะคะ ชูใจกำมือ อ่ะ ชู ชอช้าง สระอู สระไอไม้ม้วน และจอจาน ชูใจ ชออูชู จอไอใจ อ่านว่าชูใจนะคะ กำมือ กอ อำ กำ มือ มอ อือ มือ ชูใจกำมือ หลังจากนั้นเด็กๆขีดเส้นใต้นะคะ ให้เรียบร้อย จะมีเด็กๆหลายๆคนเลยที่มักจะลืมขีดเส้นใต้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เขียนชื่อของตนเองเลย บรรทัดสุดท้ายนะคะ เขียนชื่อของตนเองให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาอ่าน เดี๋ยว KruBaifern จะอ่านให้เด็กๆฟังก่อนนะคะอ่ะคำแรกข้อที่ 1 มออามา นออีนี มออีมี ตออาตา มานี มี ตา ยากไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะเดี๋ยวหลังจากจบคลิปเด็กๆสามารถวนกลับมาฟัง KruBaifern อ่านซ้ำได้อีกนะอ่ะต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 ออีอี กออากา อีกา มออามา มออามา นออานา นออานา อีกา มา นา คำที่ 3 ค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ตออาตา ตออาตา ปอไอไป ปอไอไป ถอไอไถ ถอไอไถ นออานา นออานา ตา ไป ไถ นา ข้อที่ 4 ค่ะ ออาอา ออาอา มออีมี มออีมี กออำกำ กออำกำ ลอไอไล ลอไอไล อา มี กำ ไล คำที่ 5 นะคะ ข้อที่ 5 ชออูชู ชออูชู จอไอใจ จอไอใจ กออำกำ กออำกำ มออือมือ มออือมือ ชู ใจ กำ มือ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แบบฝึกส่งเสริมการเขียนวิชาภาษาไทยวันนี้ของเราไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆ เขียนให้ตัวตรงบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ เขียนให้สวยงามและเป็นระเบียบ ถ้าลบอย่าลืมลบให้สะอาดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของคุณ KruBaifern แล้วนะคะก่อนจะไปนะคะ คุณ KruBaifern ก็ขอฝากเด็กๆ ไว้หนึ่งอย่างนะคะ ก็คือฝึกอ่านเป็นประจำนะคะ เด็กๆ จะได้อ่านเก่งและอ่านคล่องนะคะ และที่สำคัญเลยก็อย่าลืมส่งรูปผลงานของตนเองนะคะ ที่เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กับคุณครูประจำชั้นดูในไลน์ห้องเรียนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ KruBaifern ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
I see stars in your eyes. I see stars in your eyes.